สิบเอ็ด ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดย นายวันวิจักรกุศล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และนายสุภฤกษ์วงบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด SPIDER MODEL สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายวันวิจักรกุศล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ส่งเสริมสถานศึกษาให้สามารถจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับกลุ่มของผู้ที่ด้อยกว่าคนปกติทั่วไป รวมทั้งให้การช่วยเหลือที่เหมาะสม เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนพิการ โดยเป็นการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยนำระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการปฏิบัติงาน และการมีส่วนร่วมชุมชนภาคีเครือข่าย ในการร่วมมือกันดำเนินการจัดการศึกษา กิจกรรมสำหรับคนพิการ ภายใต้การดำเนินงาน หก ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านระบบบริการคนพิการ สอง ด้านภาคีเครือข่าย สาม ด้านนวัตกรรม สี่ ด้านพัฒนา ห้า ด้านการประเมินผล หก ด้านสะท้อนผล โดยดำเนินงานรูปแบบการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โมเดลใยแมงมุม SPIDER MODEL จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้สถานศึกษามีรูปแบบในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการไปใช้อย่างเป็นระบบ สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาในการบริการทางการศึกษา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับคนพิการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ จึงได้พัฒนารูปแบบการส่งเสริมสถานศึกษา ให้สามารถจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมกลุ่มที่มีโอกาสในการที่จะเข้ารับบริการทางการศึกษา ร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งด้อยกว่าคนปกติทั่วไป รวมทั้งสามารถให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสม เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนพิการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด มีครูผู้สอนคนพิการจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นตำแหน่งจ้างเหมาบริการ ยี่สิบ คน และตำแหน่งพนักงานราชการ หนึ่ง คน ครอบคลุม สิบหก อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีการออกสำรวจความประสงค์ต้องการเรียนในพันธกิจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีนักศึกษาคนพิการทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสิบห้า คน แยกคนพิการเป็น เก้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง ความบกพร่องทางการเห็น สี่สิบแปด คน สอง ความบกพร่องทางการได้ยิน ยี่สิบเจ็ด คน สาม ความบกพร่องทางสติปัญญา เจ็ดสิบห้า คน สี่ ความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ห้า ความบกพร่องทางการเรียนรู้ สี่สิบหก คน หก ความบกพร่องทางการพูดและภาษา สอง คน เจ็ด ความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ สิบเก้า คน แปด ออทิสติก ความบกพร่องในด้านสังคม สาม คน เก้า พิการซ้อน สิบเอ็ด คน นายวันวิจักรกุศลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ให้นโยบายในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในรูปแบบ SPIDER MODEL โดยนำรูปแบบ SPIDER MODEL ซึ่งเป็นรูปแบบในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน และเป็นรูปแบบในการทำงานที่สอดคล้องด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ตามแผนปฏิบัติการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการศึกษา การส่งเสริมอาชีพ ให้มีรายได้ และมีงานทำที่ดีขึ้น รวมทั้งสามารถให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสม เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนพิการ คือ ระบบบริการ Service System การบริการด้านส่งเสริมการเรียนรู้ ภาคีเครือข่าย Partnership การประสานหน่วยงานภาครัฐ ช่วยเหลือ ประสาน คัดกรอง ส่งต่อ นวัตกรรม Innovation การทำระบบข้อมูลในพื้นที่เพิ่มช่องทางการติดต่อ แอปพลิเคชันอำนวยความสะดวก การพัฒนา Development การพัฒนาครู การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนคนพิการ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การประเมินผล Evaluation การติดตามประเมินผล การรายงานสิทธิประโยชน์ การรายงานการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การสะท้อนผล Reflect การสะท้อนผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการจัดทำวิจัย ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา ยี่สิบทับสาม และมาตรา ยี่สิบทับสี่ กำหนดให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการ เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในทุกระดับ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ตั้งเลขที่ ห้าสิบ ถนนรัชชูประการ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด รหัสไปรษณีย์ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า เบอร์โทรสาร ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ใบอนุญาต ใบอนุญาตเลขที่ แปดทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ใบอนุญาตเลขที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหก หกสิบเจ็ด ภารกิจและหน้าที่ ดำเนินการช่วยเหลือพนักงาน นักศึกษา คนพิการ เพื่อให้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน ในการขอรับการสนับสนุนด้านต่างๆ และเสนอโครงการช่วยเหลือด้านการพัฒนาอาชีพ โดยมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ให้บริการข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ สวัสดิการ และความช่วยเหลือตามที่คนพิการร้องขอ และตามที่หน่วยงานภาครัฐกำหนด รวมทั้งให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการขอใช้สิทธิประโยชน์ สอง เรียกร้องแทนคนพิการให้ได้รับสิทธิประโยชน์ หรือขอให้ขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม ให้บริการความช่วยเหลือคนพิการ หรือผู้ที่มีแนวโน้มจะพิการ ให้ได้รับการดูแลรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ สี่ ให้บริการความช่วยเหลือคนพิการ หรือผู้ที่มีแนวโน้มจะพิการ ให้ได้รับการดูแลรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสมรรถภาพ ห้า ประสานความช่วยเหลือกับหน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบ เพื่อให้ความช่วยเหลือคนพิการตามประเภทความพิการ หก ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับคนพิการ ตามหลักสูตรพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ภายใต้โมเดล Partnership Spider Model ได้สนับสนุนโครงการฉบับสมบูรณ์ Full Proposal ชื่อ โครงการเพิ่มทักษะอาชีพคนพิการ ด้วยการเลี้ยงปลาดุก และอาชีพตามศักยภาพความสนใจของคนพิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทถ้วน เป้าหมาย ส่งเสริมให้นักศึกษาคนพิการในสังกัดสกรจังหวัดร้อยเอ็ด มีอาชีพตรงตามศักยภาพและความถนัด พื้นที่นำร่อง สี่ อำเภอ หนึ่ง สกรอำเภอเมืองร้อยเอ็ด อาชีพเลี้ยงปลาดุก จำนวน ยี่สิบ คน สอง สกรอำเภอจังหาร อาชีพเลี้ยงไก่ไข่ จำนวน สิบ คน สาม สกรอำเภอเชียงขวัญ อาชีพเลี้ยงปลาดุก ห้า คน เลี้ยงไก่ไข่ ห้า คน สี่ สกรอำเภอเมืองสวง อาชีพเลี้ยงปลาดุก ห้า คน เลี้ยงไก่ไข่ ห้า คน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ร่วมเรียนรู้และผู้ดูแลคนพิการ มีทักษะการประกอบอาชีพในการเลี้ยงปลาดุกในกระชังบก อาชีพอื่น ๆ และตามศักยภาพความสนใจของคนพิการ สอง เพื่อให้ผู้ร่วมเรียนรู้และผู้ดูแลคนพิการ ใช้พื้นที่ชุมชนเป็นฐานรากในการออกแบบการเรียนรู้ร่วมกัน ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า และมีความยั่งยืนที่สุด สาม เพื่อให้ผู้ร่วมเรียนรู้และผู้ดูแลคนพิการ สร้างเครือข่ายชุมชน เป็นฐานในการออกแบบให้มีรายได้ มีอยู่มีกิน ทำให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบคุณและสวัสดี